สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาฟังคอมเมนต์จากแฟนบอลชาวอาเซียนนะครับ หลังจากที่ทีมฟุตบอลไทยนะครับ แพ้ในเกมอุ่นเครื่องให้กับโอมาน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนอีกนะครับ หลังจากที่ทีมฟุตซอลไทย สามารถเอาชนะอิรัก สี่ ประตูต่อศูนย์ และสกอร์รวม สิบเอ็ด ประตูต่อสอง ที่สามารถเข้าไปยังฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนียได้ มาฟังคอมเมนต์เกี่ยวกับฟุตบอลกันก่อนนะครับในคอมเมนต์แรกเป็นของชาวมาเลเซียนะครับ ที่บอกว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยจะดีของชาวอาเซียนเลย และคอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับ ขอให้โชคดีสำหรับเกมหน้านะ แล้วคอมเมนต์ถัดไปของชาวมาเลเซียก็บอกว่าใจเย็นไว้ก่อน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะครับก็เป็นของชาวเวียดนาม บอกตามตรงนะ นี่มันเป็นแค่การเตะกระชับมิตรไม่รู้สึกอะไรเลยสำหรับผลการแข่งขันนี้ที่โค้ชต้องการรู้จุดอ่อนของทีม เพื่อจะพัฒนาทีมให้ดีขึ้น สิ่งเดียวที่ต้องสนใจก็คือผลการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอย่างเป็นทางการต่างหากล่ะ ขอให้ทุกทีมโชคดี และคอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ หวังว่าอินโดนีเซียจะชนะไทย ยู เอ อี และเวียดนาม แล้วก็มีอีโมติคอนหัวเราะนะครับ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะครับก็เป็นของชาวเวียดนามบอกว่าอินโดนีเซียทำได้แน่หากเจอไทยในตอนนี้ แล้วก็มีคนอื่นมากดอีโมติคอนหัวเราะ และก็อีโมติคอนเศร้านะครับ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะครับก็เป็นของชาวเวียดนามนะครับที่แสดงความคิดเห็นค่อนข้างที่จะโม้ออกมานิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวเวียดนามจะชนะจอร์แดนให้ดู แล้วก็มีความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียนะครับเป็นการลองทีมของไทยและอินโดนีเซียเท่านั้น สู้ต่อไป แล้วก็มีความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับที่แสดงออกถึงความรู้สึกการให้กำลังใจนะครับ บอกว่าเข้มแข็งไว้ประเทศไทย เราเป็นกำลังใจให้ และความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาวกัมพูชานะครับ รู้สึกว่าทีมของเราเล็กลงไปทันที เมื่อเห็นทีมชาติไทยแพ้และความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาวมาเลเซียนะครับ บอกว่าทีมอาเซียนมีปัญหากับทีมจากอาหรับเสมอ และคอมเมนต์ถัดไปนะครับ หลงมาจากชาวซาอุดิอาระเบียนะครับ ที่อาศัยอยู่ญี่ปุ่นบอกว่า อย่ายอมแพ้ประเทศไทย มันเป็นการแข่งขันแบบ training match เท่านั้น ตั้งสติไว้ ส่วนความเห็นถัดไปนะครับ ก็เป็นของชาวเวียดนามที่แสดงความเห็นในแนวหยอกๆนิดนึงนะฮะว่า การแข่งขันกระชับมิตรที่ผลลัพธ์ไม่สำคัญมากเท่าไหร่ เชื่อว่าประเทศไทยจะเข้ารอบ เอ เอฟ ซี Asian Cup อย่างแน่นอน และมีอีโมติคอนหัวเราะนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นของชาวเวียดนามอีกคนนะครับ บอกว่าไม่เป็นไรประเทศไทย ที่คุณแพ้ในการทดสอบครั้งนี้ คุณอาจจะเห็นว่าอะไรไม่ดีและแก้ไขมันได้ และก็มีความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนามเช่นเคยนะครับ ที่บอกเพียงสั้นๆว่าแค่การทดสอบทีม ต่อไปก็มาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนเกี่ยวกับฟุตซอลกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับก็มาจากประเทศเมียนมานะครับ บอกว่าประเทศไทยจะเป็นทีมที่ดีที่สุดใน สิบ อันดับแรกของโลก และคอมเมนต์ถัดไปจากเวียดนามนะครับ บอกว่าขอแสดงความยินดีกับเพื่อนไทย และความคิดเห็นถัดไปก็มาจากเมียนมานะครับ บอกว่าฟุตซอลไทยอยู่ในระดับโลก พร้อมกับอิหร่าน ญี่ปุ่น และอุซเบกิสถาน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็มาจากมาเลเซียนะครับ บอกว่าเชื่อว่าไทยจะทำผลงานได้ดีในฟุตซอลโลก และคอมเมนต์ถัดไปนะครับก็มาจากมาเลเซียเช่นกัน ยินดีด้วยกับทีมที่ดีที่สุดในเอเชียตอนนี้ และคอมเมนต์ถัดไปของชาวอินโดนีเซียนะครับ ว้าว Amazing Thailand ขอแสดงความยินดีด้วย ฟุตซอลของคุณเล่นได้ดีมาก และก็มีคอมเมนต์ของชาวอิหร่านนะครับว่าชาวอิหร่านมีความสุขมากๆในขณะนี้ และคอมเมนต์ถัดไปนะครับก็เป็นของชาวเวียดนามทั้งหมดเลยนะครับว่าฟุตซอลไทยอยู่ในระดับโลกแล้ว แล้วคอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าประเทศไทยเล่นได้ดีจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะครับรอเวียดนามนะพี่น้องชาวไทย แล้วคอมเมนต์นี้ก็มาบอกว่าเวียดนามเล่นได้น่าเบื่อ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็ได้มาตอบกลับข้างบนว่าเวียดนามได้ตั๋วแล้วนะตอนนี้ แล้วคอมเมนต์ถัดไปนะครับ ถ้าเป็นสนามฟุตบอล สิบเอ็ด คนทีมไทยยังไม่เท่าไร แต่ถ้าเป็นฟุตซอลต้องเรียกว่าปู แล้วก็มีคอมเมนต์ถัดไปออกมาบอกว่าต้องเรียกประเทศไทยว่าพี่ชายคนโต ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะครับ ประเทศไทยนั้นมีระดับที่มากกว่า และคอมเมนต์ถัดไปก็ออกมาบอกว่าสองพ่อลูกจูงมือกัน แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ บอกว่าประเทศไทยอยู่ในระดับเอเชียแล้วไม่รู้จะพูดอะไร ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นต่างชาตินะครับที่เกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับอุ่นเครื่องกับโอมาน และก็ฟุตซอลไทยสามารถชนะอิรักคว้าตั๋วไปเล่นฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนียนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถแชร์กันมาได้ที่ใต้คลิป คลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ